ในยุคที่คนจริงใจหายาก คนเหลี่ยมกลับหาง่ายกว่าที่คิด ทุกคนอยากมีชีวิตที่รายล้อมด้วยคนดีมีน้ำใจและจริงใจต่อกันแต่ความจริงของชีวิตคือเราไม่ได้เจอแต่คนแบบนั้นเสมอไปบางคนเข้ามาแบบเพื่อนมาทำดีในช่วงแรกแต่จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ เขาต้องการผลประโยชน์ผลลัพธ์ของบางอย่างหรือแม้แต่ทางลัดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของเขาเร็วขึ้นและที่น่ากลัวกว่านั้นคือเราอาจไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเริ่มเหลี่ยมใส่เราตั้งแต่เมื่อไหร่ คนเหลี่ยมไม่ใช่คนที่เดินเข้ามาแล้วพูดว่า เฮ้ฉันจะใช้ประโยชน์จากเธอเตรียมโดนเลยนะ ตรงกันข้ามพวกเขาอาจเป็นคนที่พูดเพราะทำดีมีน้ำใจดูเหมือนเป็นคนที่เราควรไว้ใจแต่ภายใต้คำพูดดีๆเหล่านั้นกลับแฝงด้วยเจตนาอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ทันเห็นการกระทำหลายอย่างของพวกเขาจะไม่โจ่งแจ้งไม่ตรงไปตรงมาแต่เป็นการใช้เทคนิคทางอารมณ์ เพื่อทำให้เราเปิดพื้นที่ในชีวิตให้เขาโดยไม่รู้ตัวและนั่นแหละคือการเริ่มต้นของเกมจิตวิทยาอย่างแท้จริง บางครั้งเราไม่ได้เสียเวลาให้คนเหลี่ยมแต่เรากำลังเสียความเชื่อใจเสียความเป็นตัวเอง และเริ่มเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเราเริ่มไม่มั่นใจเริ่มคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเริ่มกลัวว่าถ้าปฏิเสธคนอื่นเราจะดูเป็นคนใจร้ายหรือโดนมองแย่ความคิดพวกนี้เกิดขึ้นเพราะเราถูกคนเหลี่ยมควบคุมทางอารมณ์ ซึ่งในทางจิตวิทยาเรียกว่า manipulation หรือการใช้กลยุทธ์ควบคุมผู้อื่นแบบแนบเนียน และนี่คือสิ่งที่บทความนี้ต้องการช่วยคุณไม่ใช่เพื่อให้คุณหนีจากคนเหลี่ยมแต่เพื่อให้คุณรู้ทันตั้งขอบเขตและรักษาความเป็นตัวเองโดยไม่ต้องสูญเสียพลังใจแม้แต่น้อยเพราะสุดท้ายเราอาจไม่สามารถเปลี่ยนคนเหลี่ยมได้แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อเขาได้และนั่นคือพลังที่แท้จริง วิธีที่หนึ่ง แยกให้ชัดเขาเหลี่ยมจริงหรือเราแค่คิดไปเอง ก่อนจะรับมือคนเหลี่ยมสิ่งแรกที่เราต้องทำคือแยกให้ออกว่า เรากำลังเจอคนเหลี่ยมจริงหรือแค่เราระแวงไปเองเพราะในหลายครั้งสิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุดไม่ใช่การกระทำจากคนอื่น แต่เป็นความคิดของเราเองที่ตีความสิ่งต่างๆเกินจริง การสงสัยคนอื่นเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ โดยเฉพาะเมื่อเราเคยโดนหักหลังเคยถูกหลอกหรือเคยเป็นฝ่ายให้ใจแล้วสุดท้ายกลายเป็นแค่ตัวเลือกความเจ็บปวดเหล่านั้นอาจทำให้เรามองว่าทุกคนอาจจะเหลี่ยมใส่เราได้ทั้งนั้นซึ่งก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกเสมอไปเช่นกันเพราะถ้าเราเริ่มมองคนด้วยความกลัวมากเกินไปเราก็จะอยู่ในโลกที่ไม่มีใครไว้ใจได้เลยและสุดท้ายเราเองนี่แหละที่เหนื่อยที่สุด ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องประเมินอย่างมีสติไม่ใช่ประเมินด้วยอารมณ์ลองถามตัวเองดูว่าเขาช่วยเราแล้วเขาได้อะไรกลับไปหรือไม่ การกระทำของเขาทำต่อเนื่องหรือแค่เป็นช่วงแรกเขายอมช่วยโดยไม่หวังผลหรือเขามักทวงบุญคุณ ถ้าเราไม่ทำตามใจเขาเขายังมีน้ำใจกับเราอยู่ไหม คนจริงใจจะสม่ำเสมอแต่คนเหลี่ยม จะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ จุดสังเกตสำคัญคือพลังงานที่เขาส่งมาให้เราเช่น ถ้าเราอยู่กับคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกอึดอัดตึงเครียดไม่เป็นตัวเองหรือรู้สึกว่าเราต้องระวังคำพูดตัวเองตลอดเวลา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังอยู่ใกล้คนที่ไม่หวังดีกับเราเท่าไรถ้าเจอแบบนี้อย่าคิดว่าเราคิดไปเองเพราะอารมณ์ของเรามักเป็นเครื่องมือเตือนภัยที่แหลมคมที่สุด ในทางจิตวิทยามีคำว่าการอ่านพลังงานจากพฤติกรรมน้ำเสียงและภาษากายการฟังความรู้สึกตัวเองจึงไม่ใช่ความคิดมากแต่มันคือระบบเตือนภัยภายในตัวเราและส่วนใหญ่มันแทบไม่เคยโกหก ดังนั้นวิธีรับมือในขั้นแรกไม่ใช่การตอบโต้แต่คือการสังเกตตนเองว่าเมื่ออยู่กับเขาเรารู้สึกปลอดภัยหรือรู้สึกเหมือนกำลังต้องระวังทุกคำพูดถ้าความรู้สึกเหนื่อยเริ่มมากกว่าความสบายใจนั่นคือสัญญาณว่า ต้องเริ่มปกป้องตัวเองได้แล้ว จำไว้ว่า ความรู้สึกไม่ค่อยผิด มันมักกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเราเสมอ วิธีที่สอง อย่าตอบสนองด้วยอารมณ์ใช้สติให้เป็นอาวุธ เมื่อเราสามารถแยกออกแล้วว่าคนที่อยู่ตรงหน้ามีแนวโน้มเหลี่ยมใส่เราจริงการตอบสนองเป็นขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดแต่หลายคนพลาดตรงจุดนี้พอเจอคนเหลี่ยมก็เผลอตอบสนองด้วยอารมณ์ทันทีเสียทั้งพลังใจเสียความมั่นใจ และบางครั้งก็ทำให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้นโดยไม่จำเป็น คนเหลี่ยมเก่งเรื่องการกระตุ้นอารมณ์คนอื่นพวกเขาใช้คำพูดน้ำเสียงหรือท่าทางเล็กน้อยเพื่อทำให้เราโกรธเสียใจหรือรู้สึกผิด และเมื่อเราเผลอสะบัดอารมณ์ออกไปพวกเขาจะมองว่าเราตอบสนองตามที่คาดไว้และนี่คือสิ่งที่เขาต้องการให้เราเสียสมดุล ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือหยุดก่อนหยุดคิดก่อนจะพูดก่อนจะตอบสนองใช้สติแทนอารมณ์ ฟังโดยไม่รีบตัดสินเวลาคนเหลี่ยมพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกติดขัดอย่ารีบตอบทันทีแค่ฟังพิจารณาและประเมินว่าอะไรคือข้อเท็จจริงและอะไรคือการใส่ความหรือกระตุ้นอารมณ์ ถามตัวเองก่อนทุกครั้งสิ่งที่เขาพูดทำร้ายฉันจริงหรือหรือแค่ต้องการให้ฉันรู้สึกไม่มั่นคง การถามตัวเองแบบนี้ช่วยให้เราไม่เผลอโยนอารมณ์กลับไป การตอบสนองด้วยสติไม่ใช่การเฉยเมยแต่คือการควบคุมเกมทางอารมณ์เมื่อเราไม่ตกหลุมที่เขาขุดไว้เรากลายเป็นฝ่ายที่มีอำนาจในการจัดการสถานการณ์และนั่นคือสิ่งที่คนเหลี่ยมเกลียดที่สุดเพราะพวกเขาไม่สามารถควบคุมเราได้ อีกกลยุทธ์ที่สำคัญคือการใช้เวลาตอบสนอง ไม่จำเป็นต้องตอบกลับทันทีทุกข้อความหรือทุกคำพูดใช้เวลาให้ตัวเองย่อยความรู้สึกก่อนตราบใดที่เราอยู่ในสถานะนิ่งและมั่นคงคนเหลี่ยมก็จะเริ่มประเมินว่าเขาไม่สามารถดึงอารมณ์เราไปเล่นได้ง่ายๆ การฝึกสติแบบนี้ทำให้เราค่อยๆสร้างกรอบป้องกันทางจิตใจทุกครั้งที่เจอคนเหลี่ยมเรายังคงเป็นตัวของตัวเองไม่เสียพลัง และไม่ถูกดึงเข้าไปในเกมที่เราไม่ได้เลือก สุดท้าย จำไว้เสมอว่าความโกรธความเสียใจหรือความกลัวที่พวกเขากระตุ้นเราไม่ใช่ของเราเรามีสิทธิ์เลือกเก็บหรือปล่อย และการเลือกเก็บความสงบไว้คือการชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ วิธีที่สามตั้งขอบเขตปกป้องพื้นที่ของตัวเองอย่างชัดเจน หลังจากที่เราเรียนรู้การแยกแยะคนเหลี่ยม และใช้สติเป็นอาวุธแล้วขั้นตอนต่อไปคือการสร้างขอบเขตให้ชัดเจน เพราะถ้าเรายังคงปล่อยให้คนเหลี่ยมเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวหรือเข้ามากระตุ้นอารมณ์โดยไม่มีเกราะป้องกันเราก็จะอยู่ในเกมของเขาตลอดเวลาการตั้งขอบเขตไม่ได้หมายถึงความเย็นชาหรือไม่สุภาพแต่หมายถึงการรู้จักตัวเองและรักษาความเป็นตัวเองให้มั่นคง การตั้งขอบเขตเริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนว่าสิ่งไหนทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบเช่น มีคนขอความช่วยเหลือบ่อยเกินไปโดยไม่คำนึงถึงความสามารถของเรา มีการพูดจากดันให้เรารับผิดชอบเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา มีคำพูดหรือท่าทางที่ทำให้เรารู้สึกเสียหน้าหรือรู้สึกถูกควบคุม เมื่อเราเห็นสัญญาณเหล่านี้ชัดเจนว่านี่คือขอบเขตของเราสิ่งต่อไปคือการสื่อสารให้ชัดเจนแต่ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรืออารมณ์แต่ด้วยความมั่นคงและตรงไปตรงมา ตัวอย่างเช่น ฉันยินดีช่วยแต่ฉันสามารถช่วยได้แค่เวลานี้เท่านั้น เรื่องนี้ฉันต้องตัดสินใจเองก่อนนะ ฉันไม่สะดวกที่จะพูดเรื่องนี้ตอนนี้เรามาคุยกันใหม่ในเวลาที่เหมาะสม การพูดแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราดูแข็งกระด้างแต่ทำให้คนอื่นเห็นความชัดเจนของเราคนเหลี่ยมจะเริ่มประเมินว่าเขาไม่สามารถเข้ามาครอบงำเราได้ง่ายๆและนั่นคือการป้องกันตัวเองที่ทรงพลังที่สุด อีกสิ่งที่สำคัญคือต้องมั่นคงในขอบเขตที่ตั้งไว้ หลายครั้งคนเหลี่ยมจะพยายามทดสอบเราเช่นพยายามกดดันซ้ำหรือแสดงพฤติกรรมข้ามขอบเขตหากเราเริ่มยืดหยุ่นทุกครั้งที่ถูกทดสอบพวกเขาจะเรียนรู้ว่าเราไม่มั่นคงและพยายามแทรกแซงเรื่อยๆการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนทำให้เรา ลดความเครียดและความเหนื่อยใจ ไม่ตกเป็นเครื่องมือของคนอื่น รักษาความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เริ่มควบคุมพื้นที่ชีวิตของเราได้ สรุปง่ายๆคือขอบเขตเป็นเกราะป้องกันที่ทรงพลังที่สุดของจิตใจเราเมื่อเรารู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และสื่อสารอย่างชัดเจนคนเหลี่ยมจะเริ่มมองเราเป็นคนที่ไม่ง่ายต่อการควบคุมและนั่นคือการชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ วิธีที่สี่ อย่าเล่นเกมเดียวกับเขาใช้จิตวิทยาเชิงรับ เมื่อเราแยกแยะคนเหลี่ยมออกแล้วและตั้งขอบเขตให้ชัดเจน สิ่งต่อไปที่ต้องทำคือไม่ตกหลุมเกมของเขาคนเหลี่ยมเก่งเรื่องการดึงคนอื่นเข้ามาเล่นเกมของเขาพวกเขาจะใช้คำพูดเล็กๆการกระทำบางอย่างหรือสถานการณ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้เราเสียสมดุลแล้วเมื่อเราตอบสนองตามอารมณ์เราก็กลายเป็นผู้เล่นในเกมของเขาโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาเชิงรับคือการอยู่ในสถานการณ์โดยไม่ถูกดึงเข้าไปต่อสู้ตามกติกาที่เขากำหนดแต่ยังสามารถรักษาอำนาจของเราไว้ได้พูดง่ายๆคือเราสามารถอยู่ในเหตุการณ์โดยไม่เสียตัวตนและไม่เสียพลัง ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาพูดจาทิ่มแทงจุดอ่อนไม่ว่าเรื่องความสามารถหรือความสัมพันธ์ของเราเราไม่ต้องตอบโต้ทันที แทนที่จะโต้เถียงหรือโกรธลองใช้วิธีนิ่งและตอบกลับแบบเรียบง่ายเช่นฉันเข้าใจความคิดคุณหรือขอบคุณที่แชร์มุมมอง สิ่งนี้ทำให้เราไม่ตกเป็นเป้าหมายของความโกรธหรือแรงกดดันที่เขาสร้างขึ้น การเล่นเกมเชิงรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่หมายถึงเราเลือกเกมที่เราจะเล่นเองเราไม่ต้องตอบสนองทุกคำพูดไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองทุกครั้ง และไม่ต้องให้ความสนใจทุกเรื่องที่เขาพยายามกระตุ้น ในทางจิตวิทยาเทคนิคนี้เรียกว่าการไม่ร่วมเกมโดยตั้งใจซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ คนเหลี่ยมจะเริ่มรู้ว่าเราไม่ง่ายต่อการถูกดึงเข้ามาเล่นเกม พวกเขาต้องปรับวิธีใหม่หรือบางครั้งอาจเลิกกรยายพฤติกรรมของตนเองไปเอง เราไม่เสียพลังใจไม่เสียความสงบและยังคงเป็นตัวของตัวเอง อีกข้อสำคัญคืออย่าพยายามเอาชนะเขาด้วยวิธีเดียวกับเขาคนเหลี่ยมถนัดเรื่องการหลอกล่อดึงอารมณ์และบิดเบือนความจริงถ้าเราเข้าไปใช้วิธีแบบเดียวกับเขาเราก็จะกลายเป็นเหมือนเขาและนั่นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่แท้จริงเกิดจากความนิ่งมั่นคงและการควบคุมตัวเองเมื่อเรารู้จักใช้จิตวิทยาเชิงรับเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ตกหลุมและทุกครั้งที่เจอการกระทำเหลี่ยมใส่ เราจะสามารถเลือกตอบสนองในแบบที่ชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ วิธีที่ห้าสื่อสารแบบกล้าแสดงออกชัดเจนแต่ไม่เผชิญหน้า เมื่อเราแยกแยะคนเหลี่ยมได้ใช้สติควบคุมอารมณ์และตั้งขอบเขตได้แล้วขั้นตอนสำคัญต่อไปคือการสื่อสารอย่างมั่นคงคนเหลี่ยมมักทดสอบว่าเราจะกล้าแสดงออกหรือไม่พวกเขาจะลองยัดเยียดความคิดบิดเบือนคำพูดและคาดหวังให้เราอ่อนข้อการสื่อสารแบบคือการบอกความคิดความรู้สึกและขอบเขตของเราอย่างชัดเจนโดยไม่โกรธไม่เถียงและไม่ด่าตอบ การสื่อสารแบบกล้าแสดงออกแตกต่างจากทั้งการยอมแพ้และการปะทะตรงที่เรา ยืนยันสิทธิตัวเอง บอกว่าเราโอเคหรือไม่โอเคอย่างชัดเจน เคารพสิทธิคนอื่น ไม่โจมตีหรือบั่นทอนเขา สื่อสารอย่างชัดเจนและมั่นคง ทำให้เขารู้ว่าเราไม่อ่อนข้อและพร้อมปกป้องตัวเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อเขาพยายามใช้ความรู้สึกผิดมาบังคับเรา ฉันเข้าใจที่คุณกังวลแต่ฉันเลือกทำในวิธีที่เหมาะกับฉันมากที่สุด เมื่อเขาพยายามก้าวล้ำขอบเขต เรื่องนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉันฉันขอจัดการเอง เมื่อเขาพยายามบิดเบือนคำพูดเรา ฉันคิดว่าเราคุยกันไม่ตรงกันฉันอยากให้เราชัดเจนตรงนี้ สิ่งสำคัญคือน้ำเสียงและท่าทางต้องมั่นคงแต่ไม่รุนแรงการพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งชัดเจน และมีเหตุผลจะทำให้คนเหลี่ยมรู้ว่าเขาไม่สามารถใช้เทคนิคเดิมกับเราได้และพฤติกรรมของเขามักจะเปลี่ยนไปเองเพราะเราไม่ให้แรงป้อนกลับทางอารมณ์ให้เขา การสื่อสารแบบกล้าแสดงออกยังช่วยให้เราลดความเครียดเพราะเราไม่ต้องเก็บความอึดอัดไว้ในใจไม่ต้องระแวง และไม่ต้องคอยคาดเดาเจตนาคนอื่นตลอดเวลาทุกครั้งที่เราพูดแบบนี้เราจะรู้สึกมั่นใจและสงบและนั่นคือสิ่งที่คนเหลี่ยมกลัวที่สุดคนที่สงบมั่นคงและรู้จักปกป้องตัวเอง จำไว้ว่าการสื่อสารแบบกล้าแสดงออกคือการบอกฉันมีตัวตนฉันมีขอบเขตและฉันยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคงโดยไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้องชนะด้วยอารมณ์แต่ชนะด้วยความนิ่งและความมั่นใจ วิธีที่หก รู้ทันเทคนิคการจัดการที่เขาชอบใช้ เมื่อคุณเจอคนเหลี่ยมสิ่งที่ต้องเข้าใจให้ชัดเจนที่สุดคือพวกเขาไม่ใช่คนตรงไปตรงมาพวกเขาเก่งในการใช้คำพูดน้ำเสียงและการกระทำเล็กน้อยเพื่อควบคุมความคิดและความรู้สึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเกมของเขาไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้ด้วยเหตุผลแต่เป็นการบิดเบือนความจริงทำให้เราสงสัยในตัวเองหรือดึงเราเข้าสู่ความรู้สึกผิดและความสับสนการถูก manipulate จึงไม่ใช่ความผิดของเราแต่มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ทันกลยุทธ์ของพวกเขาคนเหลี่ยมมักทำให้เราเผลอสงสัยตัวเองว่าที่เราจำหรือรู้สึกมาตลอดนั้นผิดหรือเกินไป เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราคิดมากไปเองหรือเปล่าหรือเราจำผิดจริงหรือ และเมื่อความมั่นใจในตัวเองลดลงเราก็ยิ่งตกเป็นเป้าหมายง่ายขึ้นพวกเขาจะสลับพฤติกรรมทำตัวดีบ้างทำตัวไม่ดีบ้างเพื่อให้เราอยู่ในวงจรของความสับสนทำให้เราต้องพยายามแก้ไขหรือปรับตัวตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวเราอาจเริ่มตอบสนองด้วยอารมณ์โกรธเศร้าหรือรู้สึกผิดโดยไม่จำเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราทำได้คือการสังเกตและรู้ทันว่าพวกเขากำลังใช้กลยุทธ์การจัดการกับเราอยู่การนิ่ง และตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นการกระตุ้นให้ฉันตอบสนอง จะช่วยให้เราไม่ตกหลุมนอกจากนี้การสร้างขอบเขตและสื่อสารอย่างมั่นคงจะทำให้คนเหลี่ยมรู้ว่าเราไม่ใช่คนง่ายที่จะถูกควบคุมทุกครั้งที่พวกเขาพยายามดึงเราเข้าสู่เกมทางอารมณ์เราสามารถเลือกที่จะไม่ตอบสนองหรือเลือกตอบสนองด้วยความสงบและมั่นคงการรู้ทันกลยุทธ์เหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเก่งกาจเพียงอย่างเดียวแต่ทำให้เรามีพลังเหนือ สถานการณ์เราไม่ต้องพยายามชนะเขาด้วยการต่อสู้แต่เราชนะด้วยการควบคุมตัวเองการไม่ตกหลุมและการรักษาพลังใจไว้ในมือของเราเอง เมื่อเราเข้าใจเทคนิคการจัดการของเขาเราจะเห็นเกมชัดเจนขึ้น ทุกความพยายามของเขาที่จะดึงเราเข้ามา เราสามารถตัดออกได้ด้วยสติและขอบเขตที่มั่นคงการรู้ทันคือกรอบป้องกันที่แข็งแรงที่สุด และเป็นสิ่งที่คนเหลี่ยมเกลียดที่สุดเพราะเมื่อเราไม่ตกหลุมพวกเขาจะเริ่มไม่สามารถควบคุมเราได้และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริงโดยไม่ต้องต่อสู้ วิธีที่เจ็ด สร้างพลังภายในอย่าให้ความมั่นใจเราขึ้นกับเขา เมื่อเราเจอคนเหลี่ยมสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่คำพูดหรือการกระทำของเขาโดยตรงแต่คือการที่เราปล่อยให้ความมั่นใจของตัวเองขึ้นอยู่กับการอนุมัติหรือการยอมรับจากเขาคนเหลี่ยมมักมุ่งเน้นทำให้เราไม่มั่นใจเพื่อให้เราต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองหรือปรับตัวตามความต้องการของเขาการทำแบบนั้นจะทำให้เราเหนื่อยทั้งทางร่างกายและจิตใจและยิ่งเรายอมให้เขามี อำนาจต่อความรู้สึกของเราความสามารถในการควบคุมชีวิตตัวเองก็จะลดลง ทางออกคือการสร้างพลังภายในของตัวเองให้มั่นคง และไม่ขึ้นกับใครนั่นหมายถึงการรู้ว่าเรามีคุณค่ามีความสามารถ และมีสิทธิ์ที่จะตั้งขอบเขต โดยไม่ต้องขออนุญาตใครพลังภายในไม่ได้เกิดจากการตอบสนองต่อคนอื่น แต่เกิดจากการเข้าใจตัวเองรับรู้ความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง และให้คุณค่าตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเรามีพลังภายในคนเหลี่ยมจะไม่ สามารถกระตุ้นอารมณ์หรือดึงเราตกหลุมได้ง่ายๆ การสร้างพลังภายในไม่ได้หมายถึงการแข็งกระด้างหรือไม่แสดงอารมณ์ แต่เป็นการรักษาความสงบและความมั่นคงในตัวเองเมื่อเจอคำพูดหรือการกระทำของคนเหลี่ยมเราอาจรู้สึกได้ว่าเขากำลังทดสอบ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนอง หรือไม่เราสามารถนิ่งพูดชัดเจนด้วยความมั่นคง และยืนอยู่บนความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองการทำเช่นนี้ทำให้เราไม่เสียพลัง กับสิ่งที่ไม่สำคัญและลดโอกาสให้คนเหลี่ยมเข้ามาควบคุมชีวิตเรา พลังภายในยังหมายถึงความรู้จักยอมรับตัวเองว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ และไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจเราเข้าใจข้อดี และข้อจำกัดของตัวเอง และไม่ยอมให้ความมั่นใจของเราอยู่บนการประเมินของคนอื่นอีกต่อไป เมื่อเราสร้างพลังภายในอย่างแท้จริง ไม่ว่าเขาจะใช้กลยุทธ์ใดมากระตุ้นเราก็ยังคงสงบมั่นคง และมีอำนาจเหนือการตอบสนองของตัวเอง สิ่งนี้คือกรอบป้องกันที่ทรงพลังที่สุด และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชัยชนะที่แท้จริง เกิดจากการควบคุมตัวเองไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น เมื่อเรามีพลังภายในที่มั่นคงทุกการกระทำของคนเหลี่ยมที่เคยทำให้เราเสียใจหรือสับสนจะกลายเป็นเพียงบททดสอบเล็กๆที่เราผ่านไปได้โดยไม่สะทกสะท้านและนี่คือความอิสระที่แท้จริงการไม่ตกอยู่ภายใต้อารมณ์หรือเกมของใครอีกต่อไป วิธีที่แปด เดินออกมาให้ได้ถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยน แม้เราจะเข้าใจคนเหลี่ยมแยกออกว่าใครเป็นใครใช้สติควบคุมอารมณ์ตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนใช้จิตวิทยาเชิงรับสื่อสารอย่างมั่นคง และสร้างพลังภายในที่แข็งแรงแล้วแต่บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้คือการเดินออกมาการอยู่กับคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนหรือไม่เคารพขอบเขตของเราไม่ใช่ความเข้มแข็งแต่เป็นการทำร้ายตัวเองซ้ำไปซ้ำมา การเดินออกมาไม่ได้หมายถึงการแพ้แต่เป็นการเลือกปกป้องตัวเองคนเหลี่ยมบางคนจะไม่เปลี่ยนเพราะการเล่นเกมการควบคุมหรือการดึงเราตกหลุมคือสิ่งที่เขาคุ้นเคยเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เขารู้สึกมีอำนาจถ้าเรายังอยู่ในวงจรเดียวกับเขาต่อให้เรามีสติมีขอบเขตมีพลังภายในพวกเขาก็ยังสามารถสร้างแรงกดดันและความเหนื่อยใจให้เราได้การเลือกเดินออกมาคือ การบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่ให้ใครมาล้ำเส้นหรือทำร้ายจิตใจเราอีกต่อไป ในทางจิตวิทยาการตัดสินใจเดินออกมาเป็นการใช้พลังของการเลือกเป็นการชี้ให้เห็นว่าเรามีสิทธิ์ในชีวิตตัวเองเรามีสิทธิ์เลือกคนที่อยู่รอบตัวเราและเราสามารถกำหนดกฎของเราเองได้การอยู่ต่อเพราะความหวังว่าคนเหลี่ยมจะเปลี่ยนคือการยึดอำนาจให้เขาอยู่เหนือเราแต่การออกมาคือการนำอำนาจนั้นกลับมาสู่มือเราและนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเราเดินออกมาเราต้องไม่โกรธไม่เกลียดและไม่พยายามแก้แค้นการเก็บความโกรธไว้หรืออยากให้เขาเจ็บกลับจะทำให้เราเสียพลังเราต้องเดินออกมาอย่างสงบมั่นคง และเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าตัวเองทำถูกต้องเพราะความสงบและการรักษาพลังใจนี้คือสิ่งที่คนเหลี่ยมไม่สามารถทำลายได้ สุดท้ายการเดินออกมาเป็นการให้รางวัลตัวเองที่สุดแห่งความเข้มแข็งคือการรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่กับใครที่ไม่เคารพเราเราไม่ต้องอยู่ในเกมของใครอีกต่อไปเรามีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองเต็มที่ และเมื่อเราทำแบบนี้เราจะรู้สึกเบาสบายและมั่นคงกว่าที่เคยเป็นการปล่อยมือจากสิ่งที่ทำร้ายเราคือการบอกกับโลกและกับตัวเองว่าฉันมีค่าฉันมีสิทธิ์และฉันจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครอีกต่อไป การชนะคนเหลี่ยมคือการชนะตัวเอง ตลอดบทความนี้เราได้เรียนรู้กันแล้วว่าในชีวิตจริงเราอาจเจอคนเหลี่ยมคนที่ไม่ได้ตรงไปตรงมาคนที่พูดเพราะทำดีแต่อยู่เบื้องหลังกลับมีเจตนาแอบแฝงและเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเองการตอบสนองของเราการตั้งขอบเขตของเรา และการเลือกว่าจะอยู่หรือออกจากสถานการณ์นั้น เริ่มจากการแยกให้ออกว่าใครเหลี่ยมจริงหรือเราแค่คิดไปเองการเข้าใจสิ่งนี้ทำให้เราสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างมีสติไม่ตัดสินใครด้วยความกลัว และลดความเครียดที่เกิดจากการคาดเดาคนอื่นเมื่อเราแยกออกแล้วขั้นต่อไปคือการใช้สติควบคุมอารมณ์ไม่ให้ความโกรธหรือความเสียใจของเราเป็นแรงป้อนกลับให้คนเหลี่ยมการตอบสนองด้วยสติทำให้เราเป็นฝ่าย ควบคุมเกมไม่ตกเป็นเครื่องมือของพวกเขา ต่อด้วยการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนการบอกตัวเองและคนอื่นว่าพื้นที่ของเรามีขอบเขตเราอนุญาตอะไรได้หรือไม่ได้ทำให้พวกเขารู้ว่าเราไม่ใช่เป้าหมายง่ายการสื่อสารแบบกล้าแสดงออกช่วยเสริมเกราะป้องกันนี้ เพราะการพูดชัดเจนด้วยความมั่นคงทำให้คนเหลี่ยมไม่กล้าเข้ามาก้าวล้ำและเราไม่ต้องเสียพลังใจไปกับการอธิบายหรือเถียง อีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือการไม่เล่นเกมเดียวกับเขาใช้จิตวิทยาเชิงรับเราไม่ต้องตอบสนองตามที่เขาต้องการไม่ต้องตกหลุมไม่ต้องต่อสู้ตามกติกาที่เขากำหนดการนิ่งและการตอบสนองอย่างมีสติทำให้เราเป็นฝ่ายชนะในเกมอารมณ์โดยไม่ต้องใช้แรงมาก จากนั้นคือการรู้ทันเทคนิคการเข้าใจว่าคนเหลี่ยมใช้คำพูดบิดเบือนความจริง และดึงเราเข้าสู่วงจรความสับสนทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะตอบสนองหรือไม่เราจะไม่ตกหลุมของเขาเพราะเรามีพลังภายในที่มั่นคงเรารู้ค่าของตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความมั่นใจของเราอยู่ในมือคนอื่น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างพลังภายในอย่างแท้จริงการมั่นใจในตัวเองการรู้คุณค่า และการไม่ยึดความมั่นใจไว้กับคนอื่นทำให้เราแข็งแรงจากภายในไม่ว่าจะเจอพฤติกรรมเหลี่ยมใดเราก็สามารถยืนหยัดมั่นคงและสงบไม่ตกเป็นเป้าหมายของความเหนื่อยใจหรือความสับสนอีกต่อไป สุดท้ายเมื่อเราทำทุกอย่างแล้วแต่คนเหลี่ยมยังไม่ยอมเปลี่ยนสิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือการเดินออกมาการตัดสินใจออกจากคนที่ไม่เคารพเราไม่ให้รางวัลความพยายามของเขา และไม่ตกอยู่ในเกมของเขาคือการปกป้องตัวเองอย่างแท้จริงการเดินออกมาอย่างสงบมั่นคง และเต็มไปด้วยความมั่นใจคือชัยชนะที่แท้จริงเราไม่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะเขาแต่เราชนะตัวเองเรา ได้ความสงบความมั่นคงและอิสระในชีวิตกลับคืน ทั้งหมดนี้คือ แปด วิธีในการรับมือกับคนเหลี่ยมตั้งแต่การแยกแยะการควบคุมอารมณ์การตั้งขอบเขตการใช้จิตวิทยาเชิงรับการสื่อสารอย่างชัดเจนการรู้ทันเทคนิค manipulation การสร้างพลังภายในจนถึงการเลือกเดินออกมาเมื่อจำเป็นแต่ละวิธีเชื่อมโยงกันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามีอำนาจควบคุมชีวิตตัวเองไม่ตกเป็นเหยื่อและรักษาความสงบความมั่นคงและคุณค่าของตัวเองได้อย่างแท้จริง จำไว้เสมอว่าคนเหลี่ยมอาจมาพร้อมเกมและกลยุทธ์แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเกมนั้นหรือไม่เราสามารถตั้งขอบเขตของตัวเองและสุดท้ายเราสามารถเดินออกมาอย่างสงบและมั่นคงเพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะคนอื่นแต่คือการเอาชนะตัวเองและรักษาพลังใจไว้ในมือเรา